สวัสดีครับพี่น้อง
เพราะสามศูนย์เก้ามันคุ้มครองไอ้พวกทำลายประเทศชาติแปดแสนกว่าล้าน
วันนี้เรามีปัญหาของบ้านเมืองนะผมอยากจะชวนพี่น้องมานะครับ อย่ารออยู่กับบ้านหรือว่าอยู่หลังตู้เย็นกันเลย
คุ้มครองไอ้พวกปล้นประเทศ หนึ่งหมื่นหกพันล้าน
วันนี้เราอย่ามัวแชร์หรือว่าเล่นอินเทอร์เน็ต
ตุลาการ
ฟังโทรทัศน์หรือว่าฟังวิทยุ
มึงสมรู้ร่วมคิด
เราต้องมาร่วมใจแล้ววันนี้ถึงเวลาแล้วนะครับ
กับคณะรัฐประหารปล้นประเทศไอ้ควาย
แล้วเราก็คาดคิดไม่ถึงว่าพี่น้องเราจะทำเสื้อขายด้วยแสนไล่ศาลนะครับ
ผมนึกด่ามันไงครับ
สามศูนย์เก้า
ชั่วของแม่งนะ
ทำลายหัวใจของอามาตย์หรือว่าพรรคแมงสาบที่อยู่เบื้องหลังการรัฐประหาร
ความชั่วของไอ้เก้าตุลาการที่สมรู้ร่วมคิดกัน
ของนายกทักษิณ
จะมาจากไหนก็แล้วแต่ที่มาที่ไปยังไงก็แล้วแต่แต่สุดท้ายมึงมาจากสามศูนย์เก้ามึงมาจากรัฐประหารมึงก็มีความผิดมันยังครับฮะ
ถ้าเรารักประเทศไทย เราต้องมาช่วยกันนะครับ วันที่แปดเรารวมกันให้ได้นะครับ หนึ่งแสนนะครับไล่ศาลมากันให้ได้แล้วนะครับอัปยศตุลาการ
ประชาชนไม่ต้องไปเล่นแง่กฎหมายกับมัน
นะครับ
เล่นแง่กฎหมายกับมันมันก็หน้าด้านมันก็ไม่สน
ศาลรัฐธรรมนูญ พวกเราเป็นประชาชนบริสุทธิ์เราทนไม่ได้แล้ว
ขนาดมันไม่มีอำนาจมันยังเข้ามาแทรกแซงฝ่ายนิติบัญญัติได้เลยครับ
วันนี้เราต้องโผล่หน้ามา เราอย่าอยู่หลังตู้เย็น
เอาแค่นี้ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ
ออกมากันไวๆนะครับ
ฝ่ายนิติบัญญัติทำอะไรมันได้ทำไม่ได้ครับก็มันจะอยู่
เพื่อขับไล่ ศาลรัฐธรรมนูญหรือว่าตลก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 ที่เขาว่าตลกกันจริงๆเลยนะครับ
ใครไปใต้แซงไม่ได้ทั้งสิ้นครับ
วันนี้มาครับ
วันนี้เนี่ยตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
เชื่อผมนะครับ เราจะชนะแล้วนะครับ
แม่ง อำนาจเผด็จการชัดๆครับ
ตอนนี้เราจะชนะแล้วชนะด้วย
อำมาตย์ของแท้เลยฮะ
สองประชาชนมาขับไล่ตลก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 นะครับบ๊ายบา
เพราะฉะนั้นอามาตย์ในข้อกฎหมายแม่งต้องใช้ตีนครับจัดการ
ยสวัสดีครับ